วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความลับที่จะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ ฟังดูเหมือนจะมันจะเกินจริงไปมากใช่ไหมคะ หลายคนคงคิดว่านี่มันอะไรกัน จะเป็นการหลอกลวงหรือเป็นการพูดลอยๆหรืออะไรหรือเปล่า ทุกคนคะ คุณเคยอ่านหนังสือเรื่อง thesecret หรือเปล่าคะ thesecret เป็นหนังสือที่ถ้าจะว่าไปตอนนี้น่าจะเป็นอมตะไปแล้ว หลายๆคนชีวิตก้าวหน้าประสบความสำเร็จ เพราะนำเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้มาใช้กับชีวิตประจำวัน ครูเก๋เคยอ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อหลายปีที่แล้ว และตอนนั้นยอมรับเลยค่ะว่าแค่หยิบมาอ่านเพื่อเข้าใจเนื้อหาแบบคร่าวๆ แต่ไม่ได้เข้าใจว่าวิธีการถ้าเรานำไปใช้ แล้วมันจะเกิดผลจริงในชีวิตประจำวันได้ได้จริงๆ จนกระทั่งทุกวันนี้ครูเก๋สามารถที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการในส่วนหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นพอครูเก๋มามองย้อนกลับไป มันเป็นความลับที่เกิดมาจากหนังสือ thesecret ที่ครูเก๋ได้มีโอกาสอ่าน แต่ไม่เคยเข้าใจเนื้อหามันจริงๆ จนกระทั่งผลลัพธ์มันเกิดขึ้น มันเลยทำให้เรานึกย้อนว่า อ้าว นี่มันคือเคล็ดลับความลับที่เราได้จากในหนังสือเล่มนี้นี่นา วันนี้ครูเก๋ก็เลยถือโอกาสหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอีกรอบค่ะ นำมันมาปัดฝุ่นให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดความความลับหรือว่าเคล็ดลับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จให้กับทุกๆคน ได้มีโอกาสรับรู้รับทราบ และอาจจะลองนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของคุณ แต่บอกก่อนนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไม่เชื่อในเรื่องนี้ คุณไม่ต้องฟังต่อได้นะคะ เพราะว่าการที่คุณมาฟังอะไรก็ตามในสิ่งที่คุณไม่เชื่อ เสียเวลาเปล่าๆค่ะ คุณอาจจะเอาเวลานั้นไปดูซีรีส์ ไปดูในสิ่งที่คุณชื่นชอบจะดีกว่า เพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสมกับคนทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เคล็ดลับที่จะนำไปสู่ความสุข ความสำเร็จของชีวิต โดยเป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูด ซึ่งเนื้อหามาจากหนังสือ thesecret เพราะว่าจิตใจของเราอ่ะ มันมีพลังอำนาจ มีแบบมหาศาลด้วยนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ให้คิดแต่สิ่งที่ดี แล้วสิ่งดีๆ ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราค่ะ และนี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับการมีชีวิตอยู่ เป็นครั้งแรกที่มนุษย์เรามีอำนาจถึงขั้น ใช้เพียงปลายนิ้วก็สามารถที่จะหาความรู้ได้ ความลับที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ และก็ได้รู้ทุกแง่มุมของชีวิตของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ ความสุข และก็ทุกรูปแบบบนโลกใบนี้กันเลยทีเดียว คุณจะเริ่มเข้าใจพลังอำนาจภายในตัวคุณเอง ที่คุณอาจจะซ่อนเร้นเอาไว้มานาน และวันนี้ค่ะ สิ่งนั้นจะถูกเปิดเผยออกมา คุณจะได้รู้ว่าถ้าคุณลองนำไปใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล มาเริ่มกันเลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาจะมีสิ่งที่จะทำให้เราต้องทำความเข้าใจอยู่ สาม กระบวนการค่ะ กระบวนการที่หนึ่ง เป็นเรื่องของการสร้างแรงดึงดูด เขาเปรียบไว้ว่าโลกของเรามีแรงดึงดูดนะคะ มันเป็นพลังงาน จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ แต่ว่าเราอะสัมผัสมันได้ ผ่านกระบวนการต่างๆ ซึ่งตัวเราอะสามารถสร้างแรงดึงดูดได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่มันจะวิ่งเข้ามาหาเรา เราก็จะต้องการในสิ่งที่ดีหรือไม่ดีล่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีบางคนต้องการในสิ่งที่ไม่ดี มันก็คงจะไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆได้ ทุกคนต่างเลือกที่จะดึงดูดสิ่งดีหรือไม่ดีเข้ามาหาตัวเองได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกนะคะว่าคุณจะดึงดูดอะไร ในหนังสือ thesecret ค่ะ เขาได้บอกหลักสำคัญของแหล่งหรือว่าแรงดึงดูดดีๆเอาไว้ โดยแยกออกเป็นข้อๆคุณจะได้เข้าใจง่ายนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องมีความคิดเชิงบวก ทุกความคิดเป็นแรงดึงดูด คุณเคยสังเกตไหมคะว่า หากว่าความคิดของคุณ คุณคิดกังวล คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งบ่อยๆ เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นจริงค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยน focus เปลี่ยนความคิดของคุณ ให้คุณคิดถึงสิ่งที่ดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณกังวลคิดแต่เรื่องที่ไม่ดี แน่นอนค่ะ มันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาไงคะ เพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เรามองโดยหลักทางธรรมแล้วก็เราก็จะรู้ว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาสอนทางธรรมะให้เราเป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี สิ่งเหล่านี้เมื่อเราแสดงสิ่งดีๆออกไป มันย่อมสะท้อนกลับในทางที่ดีกลับมาหาเรานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ คุณจะต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง เหมือนกับการว่าคุณจะต้องมีสติ คุณจะต้องกำหนดรู้ ขณะนี้คุณกำลังคิดอะไร คุณคิดดี หรือว่าคุณคิดเรื่องไม่ดี เมื่อคุณรู้เท่าทันความคิดของตัวเองเมื่อไหร่ คุณจะสามารถแยกแยะความคิดทั้งดีและไม่ดีออกจากกันได้ มันทำให้คุณมีโอกาสที่จะยับยั้งเวลาที่คุณกำลังคิดเรื่องที่มันไม่ดี คุณจะสามารถเปลี่ยนเรื่องคิดหรือว่าเปลี่ยนสถานการณ์ตอนนั้นในหัวของคุณ ให้มันกลับไปคิดแต่เรื่องที่มันดีนั่นเองค่ะ คุณเคยสังเกตตัวเองกันไหมคะ ว่าหากเมื่อคุณคิดเรื่องไม่ดี อารมณ์ไม่ดีก็จะเกิดขึ้นมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดเรื่องดี คุณก็จะมีแต่ความสบายใจ อารมณ์ของคุณก็จะเกิดขึ้นในเรื่องดีๆ คนที่ไม่เคยรู้เท่าทันเรื่องนี้ก็จะไม่รู้จักควบคุมความคิดค่ะ อารมณ์ลบๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่าย โกรธก็ง่าย เกลียดก็ง่าย ฉุนเฉียวง่าย บางทีจะทำให้เครียดเสียสุขภาพไปด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะถูกถ่ายทอดออกมาผ่านใบหน้าของคุณ ผ่านร่างกายของคุณ สิ่งที่สะท้อนออกมาภายนอก มันก็จะสะท้อนมาที่ตัวคุณนั่นแหละ และในทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้เท่าทัน คุณระงับความคิดแย่ๆ สิ่งดีๆในจิตใจของคุณ มันจะถูกถ่ายทอด ผ่านร่างกาย ให้คุณแสดงในสิ่งที่ดีออกมา และสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้คุณเกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดอารมณ์ที่ดี มีความรู้สึกดีๆ คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลย ว่าอนาคต อนาคตของคุณก็จะขึ้นอยู่กับความคิดในปัจจุบันของคุณนั่นเองค่ะ คนที่มีความคิดดี อารมณ์ดี มีความพึงพอใจ สนุกสนาน มีความหวัง มีความสุข รู้จักขอบคุณทั้งตัวเองและผู้อื่น คนแบบนี้จะไม่ได้รับสิ่งดีๆ ย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ฟังดูเหมือนเป็นกฎธรรมชาติ แต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรานี่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ thesecret ได้แนะนำกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์เอาไว้ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ถ้าคุณทำจะต้องทำทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะ มีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่นเป็นเรื่องของการขอค่ะ การขอหมายถึงอะไร หมายความว่าสมมุติคุณนึกภาพไปถึงละครหรือภาพยนตร์ที่คุณเคยดู เรื่องของตะเกียงวิเศษที่เวลาที่คุณเอาตะเกียงออกมาแล้วคุณถูถูถู ก็จะมียักษ์จินนี่ออกมาจากตะเกียง และคุณก็จะสามารถขอพรจากนายยักษ์จินนี่นั้นได้นะคะ อันนี้เป็นละครหรือเป็นภาพยนตร์ที่เคยดูใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณลองนึกถึงตอนนี้เลยค่ะ เรื่องของการขอเป็นแบบเดียวกันเลย ให้คุณคิดว่าคุณมียักษ์จินนี่ที่อยู่ในตะเกียง และคุณก็กำลังคิดให้พลังงานแห่งจักรวาลได้รับรู้ คุณต้องการอะไรอย่างแท้จริง และคุณจะได้สิ่งนั้นมา นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณคิดไม่ดี สิ่งที่คุณได้มันก็ย่อมไม่ดี เพราะฉะนั้นหากคุณคิดดี สิ่งที่คุณได้มันก็ย่อมดีค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ thesecret เขาแนะนำว่ามันคือการที่เราเขียนสิ่งดีๆ คุณสามารถเลือกเขียนสิ่งดีๆที่คุณต้องการในสมุดบันทึกได้ทุกๆวัน เพื่อให้คุณน่ะจดจำแต่เรื่องดีๆที่คุณต้องการ มันจะก่อให้คุณเกิดแรงบันดาลใจลึกๆที่อยู่ในใจของคุณ ให้คุณพยายามทำให้สิ่งที่คุณต้องการมันสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายๆคนอย่าลืมที่จะหาสมุดสักเล่มหนึ่ง อาจจะเป็นสมุดบันทึกเล่มเล็ก หรือเป็นสมุดนักเรียนทั่วไปธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วคุณลองเขียนสิ่งที่ทำ เอ่อ สิ่งดีๆใน ในชีวิตประจำวันของคุณในแต่ละวัน ลองเขียนเริ่มต้นได้เลยนะคะ ควรเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ต่อไปค่ะ ขั้นที่สอง อันนี้เป็นขั้นตอนของความเชื่อ เมื่อคุณร้องขอแล้ว ต่อไปคุณจะต้องเชื่อค่ะ คุณต้องเชื่อว่าสิ่งดีๆที่คุณอยากได้ คุณต้องได้แน่นอน คุณต้องมีศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน คุณจะต้องมั่นใจว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นจริง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพลาดหวัง คุณจะต้องเชื่อเสมอว่า หากคุณหวังและพยายามต่อไป วันหนึ่งสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นจริงขึ้นมาได้ ข้อนี้นะคะ ก็คงเข้าตำราที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่มันเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของความเชื่อว่า หากเราเชื่อว่าเราจะสำเร็จและจะได้ในสิ่งที่ต้องการ สักวันหนึ่งเราจะได้รับในสิ่งนั้นค่ะ ขั้นตอนที่สาม เป็นขั้นแห่งการรับ ข้อนี้นะคะ เป็นการยอมรับทั้งสิ่งที่สมหวังและผิดหวัง ความสมหวังเป็นเรื่องที่ดี การผิดหวังหากเราบังเอิญได้รับมา เราก็จะต้องยอมรับค่ะ การยอมรับจะทำให้เราอ่ะไม่เป็นทุกข์และไม่เจ็บกับเหตุการณ์นั้นมาก แต่ถ้าเราปฏิเสธไม่รับนั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เรายิ่งเครียดและก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการยอมรับคุณก็จะต้องไตร่ตรองอีกรอบ และคุณต้องนำข้อผิดพลาดที่คุณได้รับมาปรับเพื่อให้ไปสู่แนวทางที่ดี พูดง่ายๆ ผิดพลาดได้ แต่นำมาเป็นบทเรียน เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ และก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ในการเริ่มต้นวันใหม่ คุณจะต้องเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสิ่งดีๆ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า หากวันไหนก็ตามที่คุณตื่นมาแล้วอารมณ์ของคุณขุ่นมัว วันนั้นคุณจะรู้สึกไม่สบายใจ คุณจะปวดหัว คุณจะหงุดหงิด และในสายตาของคุณน่ะ มองใครก็จะดูรู้สึกไม่พอใจไปซะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคน การเจรจา สิ่งแวดล้อม เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว สถานการณ์ รถติด ฝนตก แดดออก ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแย่ไปหมด แต่ในทางกลับกันค่ะ หากคุณสามารถตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกดีๆ สมองของคุณมันจะแจ่มใส จิตใจของคุณมันจะเบิกบาน คุณจะมีสติ คุณจะรับรู้เรื่องราวต่างๆในวันนั้น และคุณก็จะสามารถมี สามารถไตร่ตรองเหตุการณ์อย่างมีสมาธิอย่างมีสติ คุณจะแยกแยะพิจารณาได้ว่าอ๋อวันนี้ฝนตกวันนี้แดดออกวันนี้เพื่อนร่วมงานเป็นแบบนี้แบบนั้น ได้ด้วยความรู้สึกที่เป็นบวก และคุณเองก็จะสามารถคัดกรองแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆ อารมณ์คุณก็จะยิ่งดีขึ้น เพราะสิ่งที่คุณแสดงออกมาจากตัวคุณ มันเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่ดีย่อมได้รับเรื่องดีๆ มันก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ความลับข้อต่อไปก็คือ อย่าลังเลกับสิ่งที่จะลงมือทำ สิ่งดีๆ โอกาสคอยเราอยู่เสมอค่ะ เมื่อเราสามารถที่จะสร้างแรงดึงดูดได้แล้ว สิ่งที่สะท้อนกลับมา เมื่อเราหยุดคิดอย่างรอบคอบแล้ว อย่าลังเลที่จะรับเลยนะคะ อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอย เพราะถ้าหากว่าคุณไม่เริ่ม ก็คงจะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเห็นตลอดทั้งเส้นทางก็ได้ เหมือนอย่างถ้าคุณกำลังจะก้าวขึ้นบันไดก้าวแรก คุณมองไม่เห็นหรอกว่าบันไดขั้นสุดท้ายมันจะมีอะไร แต่สิ่งที่คุณต้องทำ คุณต้องกล้าที่จะก้าวค่ะ คุณต้องกล้าที่จะเหยียบบันไดขั้นแรก ต่อด้วยขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ต่อไปเรื่อยๆ สิ่งนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ลังเล ข้อต่อไปคุณต้องรู้จักพอเพียง การรู้จักพอจะสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับมนุษย์ค่ะ คนเราทุกวันนี้ล้วนแต่เอากิเลสเป็นที่ตั้ง อยากได้ อยากดี อยากมีในสิ่งต่างๆจนมากมายเกินความจำเป็น และสิ่งนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความไม่พอดี ถ้าเกิดว่าคุณเลือกซื้อเฉพาะของที่มันจำเป็น ไม่ใช่ของที่มันจะต้องมี บางทีชีวิตของคุณอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่นี้ก็เป็นได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้จักพอ ความสุขมันก็จะเกิดขึ้นค่ะ ความเหนื่อยล้าแห่งการดิ้นรนมันก็จะน้อยลง มันจะทำให้คุณมีเวลา คิด ทบทวน ไตร่ตรอง สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในความคิดของคุณ ดังนั้นหากคุณมีความพอเพียง คุณก็จะสามารถมีความสุขได้ โดยเริ่มที่ตัวคุณเอง กระบวนการแห่งการสร้างแรงแรงดึงดูดนี้นะคะ โดยสรุปรวมๆแล้ว หากเราต้องการที่จะพบความสุข ความสมหวังที่แท้จริง เราก็ควรที่จะมุ่งเน้นที่จะสร้างแรงดึงดูดในเรื่องที่ดีๆ เราต้องหัดปรับเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติของเราให้เป็นไปในทางที่ดี ถ้าเกิดเราคิดดีทำดี สิ่งสะท้อนมันก็จะออกมาดีค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับจะดีเมื่อทุกคนทำได้ โลกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโลกแห่งความสุข และก็พัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ นอกจากนี้ค่ะ thesecret ยังบอกเราว่า ทุกวันนี้คนเราใช้คำว่าต่อต้านในการรณรงค์ในเรื่องต่างๆ ทำให้บางทีเราก็มีความคิดเชิงลบ ต่อต้านในความคิดเชิงบวกของตัวเอง ต่อต้านในเรื่องต่างๆ ต่อต้านในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า แม้กระทั่งบางคนต่อต้านในการที่แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าที่จะใช้ความคิดของตัวเองในทางที่ถูกที่ควร สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณอยู่ หากคุณที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ยังมีในส่วนของส่วนที่สอง เป็นเรื่องของกระบวนการ gratitude คำนี้หมายถึงว่าคุณต้องรู้จักขอบคุณ รู้จักชื่นชม รู้จักสำนึกรู้คุณ การที่คุณรู้จักขอบคุณ ขอบคุณสิ่งต่างๆที่คุณมี ขอบคุณด้วยความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานของคุณ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณคนที่คุณรัก ขอบคุณอาหารที่คุณได้รับประทานในแต่ละวัน ขอบคุณเงินเดือนที่คุณได้รับ ขอบคุณค่าตอบแทนจากที่คุณทำงานไม่ว่าจะมากหรือน้อย ขอบคุณตอนเช้าที่แทนที่รถติด แต่ว่าคุณยังได้มีช่วงเวลาในช่วงนั้นที่จะฟัง podcast นานขึ้น ขอบคุณเวลาที่คุณเติมน้ำมันและคุณสามารถที่จะไปทำงานได้ ขอบคุณรถเมล์หากคุณไม่มีรถประจำทาง หรือว่าคุณไม่มีรถส่วนตัวของตัวเอง ขอบคุณการออกกำลังกาย ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณทั้งหมด ด้วยความคิดในเชิงบวก สิ่งเหล่านี้ค่ะ หากคุณรู้จัก gratitude รู้จักขอบคุณสิ่งต่างๆ มันจะทำให้จิตใจของคุณช่วยยกระดับให้มันสูงขึ้น แน่นอนการที่จิตใจเรามีการยกระดับ มันย่อมทำให้เราประสบพบเจอแต่สิ่งที่มันดีๆ และกระบวนการที่สามค่ะ เป็นเรื่องของการ visualize หรือว่าการรู้จักสร้างภาพ การสร้างภาพในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณโกหกหลอกลวงนะคะ เป็นการสร้างภาพ เป็นการสร้างภาพในหัว หรือว่าสร้างจินตนาการในเชิงบวก สร้างภาพให้ดูดีในสายตาคนอื่น สร้างภาพในที่นี้หมายถึง การที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวัง คุณจะเห็นภาพมันออกมาอย่างชัดเจน เช่น ถ้าคุณต้องการที่จะมีบ้าน คุณต้องลองวาดภาพไปว่าบ้านของคุณเป็นลักษณะแบบไหน หลังแบบไหน สีอะไร คุณต้องมีความหวัง คุณต้องมีแรงบันดาลใจ ถ้าคุณอยากจะมีรถ รถของคุณเป็นรถยี่ห้ออะไร คันสีอะไร กี่ที่นั่ง ราคาเท่าไหร่ พลังในใจของคุณมันจะทำให้คุณเกิดความพยายามในการสร้างสรรค์แนวทาง ที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณวาดภาพในหัว มันจะดึงดูดวิธีการต่างๆ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะได้สิ่งนั้นมาค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ คุณจะต้องระลึกเสมอว่าถ้าเกิดว่าคุณ focus ที่เรื่องใด คุณต้องเพ่งไปที่เรื่องนั้นโดยเฉพาะค่ะ สมมุติว่าตอนนี้เหลืออีกสามเดือนจะสิ้นปี คุณ focus ว่าคุณจะหาเงินให้ได้ สามแสน บาทในสิ้นปีนี้ สิ่งที่คุณต้อง focus คือคุณต้องมองแล้วก็เพ่งความรู้สึกไปที่เงิน สามแสน ที่คุณจะได้ มันจะทำให้คุณสามารถที่จะหาวิธีการดึงดูดเงินจำนวนนั้นเข้ามาค่ะ คุณจะต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามันจะมีวิธีการที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังนึกไม่ถึง ถ้าคุณ focus มันอย่างจริงจังนะคะ คุณลองดูก็ได้ ลอง challenge อะไรกับตัวเองสักเรื่องหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของการลดน้ำหนัก เป็นเรื่องของการหารายได้เสริม เป็นเรื่องที่คุณกำลังเล็งอยู่ อาจจะเป็นเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังเอาไว้ ลองดูค่ะ แล้วถ้าได้รับสิ่งนั้นหรือไม่ได้รับสิ่งนั้น คุณค่อยมาคอมเมนต์บอกครูเก๋ใต้คลิปก็ได้ค่ะ สิ่งที่คุณปรารถนาในปัจจุบันของคุณ เป็นผลมาจากการกระทำในอดีตของคุณค่ะ และหลายครั้งที่คุณพยายามให้บางสิ่งบางอย่างหรือบางคนหรือบางสถานที่สร้างความสุขให้กับคุณ แต่คุณกลับไม่ได้รับสิ่งนั้นอย่างแท้จริง เพราะสิ่งเดียว คนเดียว และสถานที่เดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแท้จริง มันอยู่ที่ใจของคุณค่ะ และมันอยู่ที่ตัวของคุณเองเท่านั้น ไม่มีใครสร้างความสุขให้ใครได้ ถ้าตัวคุณนั้นไม่อนุญาตที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นคุณเองต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณน่ะจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณน่ะจะเปลี่ยนคนรอบข้าง งานและหน้าที่ของคุณ มันเป็นเพียงแค่ตัวที่ทำให้มันสอดคล้อง เหมาะสม พอเพียง และก็พอใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ สิ่งที่คุณจะต้องทำไม่ต้องไปเปลี่ยนใคร รักษาใจและภายในของคุณให้ดีก็พอค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันคือพลังงาน มันเปลี่ยนแปลงได้ มันถ่ายเทได้ จิตใจเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมเปลี่ยนแปลงทิศทางของพลังงานได้ คุณจะถ่ายเทพลังงานให้มันไปอยู่ที่จุดจุดใด ทิศทางใด ดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าตัวของคุณเป็นต้นตอของพลังงานทั้งหมดของโลกใบนี้ เอาง่ายๆเลยนะคะ ไม่เกินจริงถ้าครูเก๋จะบอกว่าคุณนั่นแหละที่คือพระเจ้า พระเจ้าที่ปรากฏกายในร่างของมนุษย์ พระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณคือพระเจ้าค่ะ พลังงานของคุณจะได้ไร้พรมแดน ไร้ขีดจำกัด ที่สำคัญศักยภาพของคุณมันมี แต่มันอาจจะซ่อนอยู่ภายใน เพราะคุณไม่เคยเชื่อเลยว่าตัวคุณเองมีศักยภาพ คุณก็เลยไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาใช้ได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะคะ สร้างวันของคุณเอาไว้ล่วงหน้าด้วยการคิดถึงสิ่งที่คุณจะต้องการ ให้วันแต่ละวันของคุณดำเนินไปเพื่อไปสึกไปถึงสิ่งที่คุณต้องการ และคุณสามารถสร้างชีวิตของคุณได้ แต่คุณต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็การ focus ค่ะ ความสามารถทั้งหมด ความปิติทั้งหมด ความรักทั้งหมด ความสมบูรณ์ทั้งหมด ความเจริญรุ่งเรือง มีพร้อมอยู่แล้ว มันรอให้คุณมาคว้ามันไป เมื่อคุณกระหายมัน คุณอยากได้มัน คุณต้องการมันจริงๆ เมื่อนั้นคุณจะตั้งใจจริง และคุณจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ถึงสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งนั้นมันจะมาหาคุณค่ะ คุณต้องจำเอาไว้ว่า ความสวยงามต่างๆ มันอยู่รอบตัวคุณ มันรอที่จะอวยพร รอที่จะรับคำขอบคุณจากคุณ แค่คุณชื่นชมมัน ขอบคุณมัน และอีกในด้านหนึ่งนะคะ สำหรับถึงสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ก็คือคุณทุ่มเทพลังงานไปให้กับเรื่องที่ไม่ดี คุณจะต้อง focus เรื่องดี คุณต้องอย่าบ่น อย่าตำหนิ แต่ให้เปลี่ยนเป็นรู้สึกยินดีกับสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะยิ่งได้รับมันมากขึ้นมากขึ้นค่ะ คุณต้องเริ่มฝึกตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ ครูเก๋เป็นคนหนึ่งที่ได้รับสิ่งเหล่านี้มาแล้วเรียบร้อย ครูเก๋เป็นคนหนึ่งที่มองย้อนกลับไป ว่าความลับที่จะทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลย มันอยู่ที่ตัวเราเอง เมื่อครูเก๋ focus มันมากพอ ครูเก๋สามารถทำมันได้ ครูเก๋เชื่อว่าคุณเองก็จะสามารถดึงพลังงานหรือศักยภาพที่คุณมีในตัวออกมาได้เช่นเดียวกัน ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้พบวิธีนั้น คุณลองค่อยๆ เริ่มจากการขอบคุณสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่รอบตัว เริ่มจากการหาสมุดมาสักเล่มเขียนเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เริ่มจากการมองเห็นสิ่งสำคัญรอบตัวคุณ ให้เป็นสิ่งที่คุณมีและก็ไม่ได้คิดที่จะไขว่คว้าสิ่งที่มันอยู่ไกลตัว ลดกิเลส ลดความต้องการ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ภูมิใจในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เท่านั้นแหละค่ะ ความดีๆ สิ่งดีๆต่างๆ จะเข้ามาหาคุณในไม่ช้าอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพัฒนาตนเอง คนที่ชอบในเรื่องของอาหารสมอง และก็คนที่เข้ามา support ครูเก๋ด้วยการกดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น